ล่าสุดพี่น้องคะหลังจากที่น้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ได้ออกมาโพสต์รูปส่วนตัวค่ะ
อืม
แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือกระแสแฟนคลับ เอฟ ซี ค่ะพี่น้องเข้ามาคอมเมนต์รัวๆเลยสาวคำพลอย
ใช่ ทั้งทางตักเตือน ทั้งทางให้กำลังใจ
ค่ะ
แล้วก็ทั้งทางบอกชี้แนะ คอยสอนคือเยอะมากๆพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ เพราะว่ามือสองมือที่ผ่านมาเนาะหลากหลายคนแฟนคลับ
เออ
เอฟ ซี ก็จะรู้ว่ามีปัญหานิดๆหน่อยๆ
ค่ะ
เกิดขึ้นกับครอบครัวเสียงวิหกนะคะ
อืม
แล้วที่นี่พี่น้องคะสำหรับอ่าเรื่องนี้ค่ะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่มีแฟนคลับ เอฟ ซี หลากหลาย เข้ามาแสดงความคิดเห็นเนาะสาวคำพลอย
ค่ะเพราะว่ามื้อเช้าเนาะ อ๊ะอาย สกุณาพรได้โพสต์รูปภาพนี้เลยพี่น้องคะ อ่า เป็นรูปนี้
ค่ะ ส่องกระจกมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ใช่พร้อมกับแคปชั่นบอกว่าสดใส
อ่า อ่า
อ่า แล้วทีนี้อ่ะแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจเข้ามาบอกคอยสอนคือเยอะจริงๆ
ค่ะ
แล้วบางคอมเมนต์พี่น้องคะพูดดีมาก คือแบบเพิ่นรักอีหลาอีหลีแหละเพิ่นก็เลยแบบว่าเออ
อ่าหักจากใจ
แมน
อืม เอาคอมเมนต์ที่เพิ่นรักจากใจคอมเมนต์ที่ดีอ่ะ
อืม
มาอ่านกันนะเขาสิเขาเพิ่นสิเขาเว้าออกมาลักษณะแบบใด
แมนค่ะพี่น้อง
อ่า มาฟังพี่น้อง
ไปเจอคอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์ที่แบบว่า เออ พอเราได้ฟังรู้สึกว่าใช่นะ มันถูกต้องที่เพิ่นได้ออกมาเว้าในครั้งนี้เนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเพิ่นบอกว่าอ๊ะอายพี่รักหนูนะลูก ช่วงนี้พี่นั้นอยากให้หนูพักเล่นโซเชียลหรือหยุดโพสหยุดโพสต์ก่อนนะคะ
ค่ะ
หนูเป็นคนของประชาชนพี่อ่าที่รู้จักคนในวงกว้าง ไม่ใช่อายสาวน้อยป่ามันธรรมดาคนนั้นนะคะลูก
อืม ค่ะ
จะโพสต์อะไรนั้นควรคิดไตร่ตรองดีๆ ฟังฟังที่บอสนุบอสนุเขาสอนเป็นเด็กดีเชื่อฟังพ่ออ่าพ่อจ๋าให้มากๆนะคะ
อืม ค่ะ
อย่าเอาสิ่งไม่ดีมาใส่ใจเลยนะคะ ลูกตั้งใจฝึกรำฝึกร้องให้เก่ง กลับมาเป็นเด็กดีเชื่อฟังยานุและก็พ่อนกเหมือนเดิมนะคะ
อืม เดี๋ยว
อืม
ขอขันรายการนิดนึงพี่น้องคะสำหรับคอมเมนต์นี้
แมนค่ะ
สุดยอดขนลุกเลยคือจริง ๆ อ่ะ คนที่รักจะเข้าใจแบบนี้
อืม
เนี่ยเพิ่นก็ตัก่เตือนเลยค่ะ
ใช
เนี่ยเพิ่นก็ออกมาตักเตือนน้องอาอายแต่เพิ่นมองเป็นเป็นตักเตือนแบบเป็นสถาบันครอบครัวน่ะเออให้ฟังผู้ใหญ่นะลูก
อืม อืม
เชื่อฟังพ่อจ๋านะลูก เชื่อฟังย่าหนูนะลูก หนูต้องทำแบบนั้นหนูต้องทำแบบนี้
ค่ะ ใช
อันนี้คือเอฟ
่
ซี ที่เป็นพลังบวกมากๆ สาวคำพ้อย
แมนเพราะว่ากะ
อืม
รีบโตนน้องว่าช่วงนี้พี่น้องคะโซเชียลมันเร็วมาก
แมน
แล้วน้องคือโทรศัพท์ก็คืออยู่กับโตเจ้าของตลอด
ค่ะ
เลื่อนขึ้นปุ๊บอ่ะเปิด เฟซบุ๊ก ไปแหละ เห็นทุกข้อความเห็นทุกการแจ้งเตือนทุกอย่างเพิ่นก็เป็นห่วงในนาทีนี้คือแบบว่า
ค่ะ ค่ะ
ไม่อยากให้อยากให้พักบ้าง ไม่อยากให้ไม่อยากให้เซฟอ่าเสพข่าวมากเกินไป
อ่า กับอีกอย่างหนึ่งยายสิทธิ์มักคำเพิ่นบอกว่าหนูไม่ใช่เด็กที่ออกที่อยู่ป่ามันเหมือนเดิม
อืม
หนูเป็นคนของประประชาชนเนี่ยเพิ่นบอกคำนี้
เออ แมน โอ้โห
สุดยอดจริง ๆค่ะสำหรับคอมเมนต์นี้ค่ะ
สุดยอดจริงๆค่ะ
เจ๋งเจ๋งมากๆอืม
ก็คือคนรู้จักวงกว้างอะเนาะ ตอนอยู่ป่ามันคือแบบไม่มีคนรู้จักนะจะพูดอะไรก็ได้
อืม เอ่อเฮ็ดหยังก็ได้ เออ
อา
มันไปโดดน้ำเหรียญอยู่กับบ่มีผู้ใดสนใจทุกมือนี่น่ะ คือหนูก็เป็นของคนของประชาชนจริง
อืม
ๆ
ใช
แล้วการที่น้องโพสต์น่ะ
่
เด็กอะรู้เท่าบ่ถึงการดอกพี่น้องเชื่อมั่นว่าเด็กบางคนคือลูกหลานเรายังโพสต์เล่นๆเห็นบ่
อืม แม่น
เออแต่ไม่เป็นประเด็นเพราะว่าไม่ใช่คนของประชาชนแต่น้อง่อ๊ะอายเขาเป็นคนของประชาชน
ใช ใช่
ค่ะ
ที่คนคอยจ้องจับตาเบิ่งว่ามื้อนี้สิโพสต์หยัง มื้อนี้สิเว้าหยัง
ค่ะ
มื้อนี้สิอัปคลิปหยังให้เราได้เห็นกัน
ค่ะ
เพราะว่าแฟนคลับก็ตั้งหน้าตั้งตารอจากน้อง เพราะว่า เออ วันนี้ยังไม่ดูอายสกุณาพรเลย
ค่ะ
จะอะไรลงดีนะ ให้อ่า
อืม
ให้ได้ไปเห็นกัน
วันนี้น้องไปทำอะไรนะ
อืม
คือคนที่เพิ่นฮักเพิ่นจะติดตามทุกอิริยาบถของอ๊ะอายพี่น้อง
แม่น
มื้อนี้อีหล่าไปเฮ็ดหยังน้อไปแสดงอยู่ไสน้อน้องไปเฮ็ดหยังน้อนี่เปิดโทรศัพท์ขึ้นมาต้องหาซะก่อนเลย
ค่ะ
อืมนี่คือคนที่เพิ่นฮักอีหลีค่ะ
อืม แม่นค่ะ คือแบบเป็นคอมเมนต์ที่ดีเนาะ พี่น้องเป็นจั่งใด
ดีมาก
ไผมักคือกันบ่สำหรับคอมเมนต์นี้เนาะเออ
อืม สุดยอดค่ะ
ดีๆๆค่ะ
ให้เต็มร้อยค่ะสำหรับคอมเมนต์นี้ค่ะ
แล้วมาดูคอมเมนต์ที่สอง บอกว่า อย่าหลงตัวเองจนนอกกรอบ อย่าตีตัวออกห่างคิดว่าตัวเองดัง
อืม
อย่าฟังคำคนที่คิดว่าตัวเองนั้นพาเราหลงทาง อย่าทำลายความหวังของผู้มีพระคุณ
อืม
เออ แล้วก็บอกว่า คิดใหม่เริ่มใหม่นะลูก ทำผิดพลาดได้ละอาก็ขอโทษได้ แม่ๆนั้นอยากเห็นหนู เหมือนน้องอ๊ะอายที่ก้าวเข้ามาครั้งแรกใหม่ๆอืม
ค่ะ
เกียรติ เกียรติยศชื่อเสียงสร้างขึ้นมาได้ เราก็ทำลายมันได้ด้วยตัวของเราเองด้วยเช่นกัน เอออย่าหลงผิด
อืม
อย่าหลงคำคน และคิดทบทวนตัวเองใหม่นะคะลูก เราผิดพลาดที่จุดไหน
อืม
เมื่อเรารู้จุดที่ผิดพลาดของตัวเองแล้ว ให้รีบแก้ไขและปรับปรุงตัว
ค่ะ
ทุกคนพร้อมโอบ โอบอุ้มให้โอกาสหนูเสมอ แค่หนูเชื่อฟัง
ค่ะ
ผิดก็เข้าไปขอโทษแค่นั้น
อืมอันนี้ก็ดีคือกันอุ๊ยนี่คือถือว่าเป็นพลังพลังบวกที่แบบฮักอีหล่าจากใจอีหลีเขามาตักเตือน
อื้อฮือ ค่ะ อืม
บางสิ่งบางอย่างที่อ๊ะอายเพิ่นอาจบ่รู้เรื่องดอกเด็กน้อยพี่น้องรับรองเชื่อมั่นว่าไม่รู้เท่าบ่ถึงการแน่นอนสำหรับน้องอ๊ะอายเพราะว่าน้องเป็นเด็กเด็กมาก
แม่น อืมเห็นไหม โพสต์ไปก็ลบออกเหมือนกับว่าโอเค
ๆอา โอ้ฉันฉันสำนึกได้แล้ว
สำนึกได้แล้ว อืมแล้วก็รีบ
อืมซึ่งเรื่องนั้นคือน้องออกมาโพสต์ก่อนเลยเดะพี่น้องโพสต์แค่บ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 ่กี่นาทีเนาะ
แม่ น โอ้ พี่น้องคะการกดไลก์
ค่ะแป๊บเดียว
คอมเมนต์ การแชร์ป๊าด
สนั่นหวั่นไหวเลยค่ะ
อืม ถึงว่าแหละคนคอยติดตามนะ
ค่ะคนติดตามหลายอีหลีมีพลังบวกที่เยอะสำหรับน้องอ๊ะอายค่ะ
แม่น ค่ะ แล้วทีนี้มาดูคอมเมนต์ที่สาม คอมเมนต์นี้บอกว่า หนูอาย ตอนนี้น่ะ หนูเป็นคนของประชาชนที่รักหนูนะ
ค่ะ
ถ้าไม่เข้าใจก็ถามพ่อว่าคนของประชาชนเป็นยังไงทำตัวยังไง
ค่ะ
หนูจะยากอยู่กับเพื่อนตามประสาวัยรุ่นไม่ได้ จะอยากเล่นตามประสาวัยรุ่นไม่ได้อ่า
อืมๆ
เอาแต่ใจ อยากไอ้นู่นอยากไอ้นี่ก็บ่ได้นะคะลูก อ่า ก็คือแบบว่าอยากให้หนูแบบว่า ยังไงล่ะ คิด
คิดได้ถ้าคิดบ่ได้เพิ่นก็ว่าให้ไปถามพ่อจ๋าเบิ่งอ่า
คิดว่าตัวเองอืม แม่น
ว่าเราเป็นคนของประชาชนต้องวางตัวยังไงอันนี้ก็ถือว่าเพิ่นก็ตักเตื่
ใช
อนคือกัน
แล้วก็บอกว่าอย่าลืมว่าสมัยนี้ดังเร็วก็ดับเร็ว
อืม
คนเตือนเพราะรักหนูนะลูก
อืม ค่ะ
ยายไม่เคยดูหมอลำมาแต่มาติดตามหนูได้ไง
ค่ะ
ยังงงๆอยู่ อยากดูทุกวันซ้ำแล้วซ้ำเล่า คือแบบ เออยังงงอยู่ว่า
อืม
ฉันมาติดตามเด็กคนนี้ได้อย่างไรเออ
อืม นี่แหละพี่น้องสำหรับผู้ที่หวังดีเนาะสาวคำพลอยอันนี้คือเฮามาอ่านเป็นคอมเมนต์ที่ดี
อืม
แล้วก็เป็นกลุ่มพลังพลังเงียบได้นี่ไม่ใช่บ้านฮัก
ใช่ค่ะ
อันใดอันหนึ่งได้พี่น้องเป็นกลุ่มพลังเงียบที่ออกมาแบบคอมเมนต์ด้วยใจที่แบบรักเด็กคนนี้จริง
อืม โอ้โห คอมเมนต์นี้เหมือนกัน
ๆ อืม
รักและเชื่อฟังพ่อจ๋าย่านูนะคะ อนาคตจะสดใสอย่าใส่ใจคำติติง
ค่ะ
แต่รู้ไว้ว่านำมาแก้ไขปรับปรุงตัวเองด้วยค่ะ
ค่ะ
สมัยนี้คนเก่งหาได้ไม่ยาก
ค่ะ
แต่คนดีรู้คุณรู้จักปรับตัวเองให้ดีขึ้นนั้น จะเอามาจะเอาใจเขาใส่ใจเราไม่ได้นะคะ ลูกด้วยเหตุผลอคติ
ค่ะ
เราต้องอดทนต่อสู้ไปด้วยความดีของเรานะคะ และจะเป็นเกราะคอยปกป้อง คอยป้องกันหนูจากอันตรายและอุปสรรคจากวงการบันเทิงอืม
ค่ะ ก็ต้อง
ไม้แบบมันมีมุกกำเทิงนี่แบบโอ้โหหลายมายาแหกมายามากๆเลยเนาะ
แม่นค่ะ
เออเนี่ยแม่ไม่รู้ว่าหนูจะได้อ่านหรือเปล่า แต่ก็จะติดตามผลงานหนูและพ่อจ๋าตลอดไปแล้วนะคะคนดี อื
อืม เป็นพลังบวก
ม
เป็นคอมเมนต์ เป็นพลังบวกที่ดีมากสำหรับเรื่องนี้เนาะสาวคำพลอย
ค่ะส่วนมากแฟนคลับก็จะแบบว่า
ค่ะ
อ่า ให้กำลังใจนะคะ ลูกเราผิด
ค่ะ
เราก็ต้องว่าไปตามผิด เราก็ต้องขอโทษพ่อจ๋านะเออ
ค่ะ ก็
ปรับปรุงตัว
ค่อยๆ สรุปแล้วพี่น้องคะสรุปของเรื่องนี้ก็คืออาอายน่ะก็สิบ่คันได้เป็นเด็กน้อยอยู่อะบ่คันได้ฮู้อิหยังฮู้จักความมากพี่น้องอันใดที่น้องผิดก็อบรมสั่งสอนไปตามความผิดความถูกเนาะก็อยากให้อีหล่าค่อยปรับปรุงแก้ไขเจ้าของนะ
อืม อืม อืม
ค่ะ อันใดผิดก็เข้าไปขอโทษพ่อจ๋ายาโนอ่าหนูผิดไปแล้วหนูจังซั่นจังซี่ เป็นธรรมดา คนที่ฮักอีหล่าอภัยให้อีหล่าพร้อมที่สิสนับสนุนอีหล่าตลอด
อืม เพราะว่าคนรักก็เยอะมากๆเนาะ
อืม ค่ะ
อ่า พอคนคอยซ้ำเติมก็มีน้อยแหละ แต่ว่า
อืม แต่ก็มี
ก็แต่ก็ไม่สู้คนที่รักเราหรอก
ใช่
เออ เนี่ยค่ะพี่น้อง
ร้อยหนึ่งก็สิมีแค่สองคอมเมนต์เท่านั้นที่เป็นลบหมู่นั้นก็ถือซะว่าเป็นพลังบวกที่ฮักอีหล่าจากใจอีหลีค่ะ
อืม อืมแต่ก็เข้าใจในเรื่องของการงอนการแบบน้อยใจน้อยแบบโอ๊ยแบบเออพ่อวางสูงหนึ่งสี่กะเข้าใจน้องอยู่ในจุดจุดนี้เนาะไม่ใช่ว่าไม่เข้าใจเข้าใจอยู่แต่ว่าก็ว่าอะไรเนาะทุกอย่างก็คือถูกก็ไว้ไปตามถูกผิดก็ไปตามผิดในเรื่องราวนี้
ค่ะ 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 อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็โดยรวมคือบอดาบอสอนบอดหายก็พออยากให้อีหลาได้ดี
ค่ะ
นั่นเองค่ะอ่ากับใครคิดจังสีเลยว่าเพิ่นได้ก็คือเพิ่นอยากให้ได้ดี
ค่ะ ค่ะ
บอลว่าเพิ่นไปตีไปจังสีได้เพิ่นก็แบบว่าเออนี่แหละ
เพิ่นบ่เคยได้ต่อยซ้ำบอสนกเพิ่นบ่เคยตีลูก
อืมอยากให้น้องได้ดีลูกสาวผู้เดียวเนาะอยากให้แบบว่า
ค่ะ อืม อยากให้คนอยากให้คนใช่
เป็นเด็กที่มีคุณภาพอืม
อนาคตอีหล่าก็คือเป็นบอสน้อยนั่นแหละถูกแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม เป็นบอสน้อยของพ่อจ๋า
นี่แหละ อืม แล้วก็เป็นผู้บริหารวงคนต่อไปที่จังบอดบาอ่า
อืม ใช่ อันนี้แน่นอนค่ะ
ค่ะ นี่แหละพี่น้องคะถึงเรื่องราวที่ว่า โอ้โห เพียงแค่โพสต์นิดเดียว แต่แฟนคลับต่างมาคอมเมนต์รัวกันอย่างมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วแต่ละคอมเมนต์เกิดเป็นคอมเมนต์ที่ดีจริงๆ
ค่ะ
เออ มัก เอฟ ซี มองนี่แหละพี่น้องคะเออ
เนาะ น่ารักอีหลีค่ะ
ค่ะนี่แหละสำหรับวันนี้ถ้าก็มีเอาข่าวเรื่องราวเพียงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ